สารคดีส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิผู้พิการ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้เสนอเรื่อง เร่งรัดจ้างงานคนพิการ การประชุมคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 1/2568 โดยมีนายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธาน โดยที่ประชุมได้มีการเร่งรัดเกี่ยวกับเรื่องการส่งเสริมให้มีการจ้างงานคนพิการ ทั้งในส่วนของภาครัฐและภาคเอกชน โดยเฉพาะภาครัฐ เนื่องจากตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พุทธศักราช 2550 และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2556 นั้น มีกติกากำหนดไว้เป็นแนวทางสำหรับภาคเอกชนว่า จะต้องจ้างคนพิการอย่างไร รวมไปถึงข้อเสนอให้กับทางภาครัฐ แต่ขณะนี้การจ้างงานคนพิการของภาครัฐยังมีข้อจำกัดอยู่จาก 20 กระทรวง มีเพียง 3 กระทรวงเท่านั้นที่มีการจ้างงานคนพิการครบตามโควต้าที่กำหนดไว้โดยกฎหมาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จึงฝากถึงทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ขอให้มีการจ้างงานคนพิการตามกติกาที่ได้กำหนดไว้ และที่สำคัญต้องการให้จ้างงานคนพิการเพราะความสามารถ ไม่ใช่จ้างงานเพราะความพิการ ต้องปฏิบัติให้ครบตามกฎหมาย เนื่องจากปัจจุบันจำนวนแรงงานที่อยู่ในประเทศไทยนั้นน้อยลงทุกวัน ดังนั้นการทำให้คนพิการเข้ามาอยู่ในระบบของการจ้างงาน และเป็นผลิตภาพของสังคมไทย เป็นประเด็นที่สำคัญอย่างยิ่ง จึงขอฝากไปยังทุกหน่วยงานรวมถึงกระทรวงคมนาคม และกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ขอเสนอแนวทางเรื่องการจัดให้มี Database หรือการเข้าถึงเทคโนโลยี และการเดินทางในโหมดต่างๆ ทั้งรถ ระบบราง และเรือ เพิ่มในความสะดวกให้กับคนพิการ ซึ่งเหล่านี้เป็นประเด็นที่ทางคณะกรรมการ อยากฝากไปถึงทุกหน่วยงานทางภาครัฐและภาคเอกชน ว่าคนพิการมีสิทธิ์และสมควรที่จะต้องได้รับการอำนวยความสะดวกในการดำรงชีพ ทั้งการเดินทาง การติดต่อสถานที่ราชการ หรืออาคารสถานที่ใด ดังนั้นการมีอารยสถาปัตย์รวมทั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้กับคนพิการในการเดินทางในชีวิตประจำวัน เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่คณะกรรมการได้ฝากข้อสังเกตให้กับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐและภาคเอกชน ทั้งนี้ยังได้มีการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีในการถอดเสียงเป็นคำพูด หรือ Real Caption ผ่านแอปพลิเคชัน YY Props จากบริษัท iSin Asia Pacific จำกัดที่สนับสนุนในการทำ CSR ให้กับกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เพื่อส่งเสริมให้คนหูหนวกได้เข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งครั้งนี้เป็นการใช้นวัตกรรมเป็นครั้งแรกของประเทศไทย ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ความสนใจกับการใช้เทคโนโลยีดังกล่าว และจะได้พัฒนาเพื่อนำไปใช้บริการให้กับคนพิการในศูนย์บริการคนพิการทั่วไป ขอขอบคุณข้อมูลบทความดีๆจาก facebook.com/msdhs.go.th